คาลีเต็มไปหมด
คารีกับแคสนะสองคนเนี่ยแน่นอนอยู่แล้ว
คาลี คาลีเต็มไปหมด
เหมือนคารีมัน
คารี
เหมือนคารีมันบัฟนะ
คารีคารี on the plane ไม่ไม่มี buff
แล้วทำไมคนมันเล่นเยอะจัง
ในแพท buff คือด่านเครื่องบินไง
ผ่านเครื่องบินไง
เครื่องบิน sniper มาได้เปรียบไง
คารีเต็มไปหมดเลย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 นี่ไง
Everywhere everywhere they go
แก๊งเป่าด้วยแก๊งนะ
ไม่ ไม่
ทีมสาวๆมันคนไม่อ่านไลน์ละ
ไอ้ตาล ไอ้ตาล
กูหาสาวไม่ทันเลยก่อน ไม่เป็นไรคุณมีกันอ่ะผมก็มีถุงยางอยู่เห็นไหม เห็นถุงยางบนหัวกูไหม ให้เกียรติด้วย หัวจุกด้วยก่อน
เขาบอกว่าสวมแมสไว้ที่คางก็เหมือนการสวมถุงยางไว้ที่ไข่
อืม
นะสวมควยไว้ที่คาง
เอา แต่เท่าที่ดูนี่มีคนใส่ใส่ใส่แมสอยู่คนเดียวเอง
แม่งกันโควิดอยู่คนเดียว
รู้ไหมโควิดสองสามอันตรายแค่ไหน
อะ
โควิดสองสามอันตรายแค่ไหนรู้ป่ะ
เออ
เออขนาดไมเคิลเบย์กำกับอ่ะตายแล้ว
Secure the bombs.
เออ
No comment
เออ
อินไปอินอีกไปอินอีกก็โควิดสองสามไงหนังใหม่ที่ไมเคิลเบย์กำกับ
ไม่กูได้ยินเนี่ยถึงถึงพูดแค่เอออย่างเงี้ย
เออ
อ๋อ
ไม่ไม่ได้ดูอะเออ
เออ
เออ
ไม่รู้จักอะเออ
เออ
เอ้ย
หืม
มึงหลบดิ
<laughs>
อะไรแก
เดี๋ยวนะมีห้องไหนห้อง ไหนห้องนี้ห้องนี้
Ten seconds remaining. Op four has located a bomb. Be ready for assault.
ไอ้โชไอ้โช
เรียบร้อยหนึ่ง
Down to five seconds.
ไอ้โชวะ
แม็กทวน หนึ่งแม็กทวน
หนึ่งแม็กซ์ด้วย
Op four has located a bomb.
แม็กซ์สวด
เราไม่มีใครเรียนฟอร์สด้วยนะ ไม่มีเรียนฟอร์สเลยเรียนฟอร์สหน่อยเก้าพัน
อันนั้นมันหน้าที่มึงเว้ย
ก็กูต้องมา
ข้างบน
โอ้โหเหี้ยดูมึงมานอน ดูมึงมานอนเย็ดเข้
มึงก็ลงไปนอน
เอาตรงนี้เลยเหรอ
มึงก็ลงไปนอน
มึงนอนตรงนี้ มึงนอนตรงนี้เลยเหรอ
บอมบอมอยู่นี่นะ
ตกอ่ะตกอ่ะ
ที่มัน อืม
แนววะ
นี่นี่บอมอยู่นี่อยู่กับไอ้ซีโร่
เฮ้ย เฮ้ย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 
เป็นไร
มันเจาะมันเจาะเข้ามา
Enemy is about to scan the area.
ไลออน นักจัดโควิด
กูว่าโรคที่ไอ้พวกนี้เจอแม่งไม่น่าใช่โควิดว่ะ
เหี้ยสองทาง
ตัวนี้มีโล
ไอ้เหี้ยโซเฟียแบบกระชับตัวหนึ่ง
Enemy drone dropping for scan.
กับ อะไรมาเวลิกมั้ง ห้องที่กูตายสองตัวมันจอบเพจเข้ามาสองด้านเลย
อยู่ข้างล่างแล้วเฝ้าบอม
โอ้ยห้องนี้ห้องที่กูตายอะสามตัว เลยมีตัว
Op four, last stop standing.
นอนแล้วตัวหนึ่ง
อยู
ขึ้นไปมึงก็เจอแล้ว
่
เจอดิเหยียบแถบ
เออวิ่งออกมาทางนั้นวิ่งออกมาทางนั้น มันมันอยู่มันอยู่ข้างบนไม่ไม่ไม่
ข้างบนบนหลังมึง
บนหลังบนหลัง
ข้างหลังมึง
บนหลัง มันอยู่ใกล้จังเลย
มันขี่คอมึงอยู่ไม่รู้
เจะไม่ใช่ชัปเปอร์
เฮ้ยไม่ใช่ เออ
Op four eliminated. Mission successful.
ก็บอกมันอยู่บนหลังมึง
อ่ะจะออกเกมเลยสัตว์
โอ้ เอออยู่บนหลังมึง
อยู่บนหลังไม่มันอยู่ข้างหน้าเว้ยพายอยู่บนหลังนี่อะไร
ไม่ตอนที่มึงบอกว่าอยู่บนหลังกูผวามากเลยอะ <laughs> หรือว่า
เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่ตอนแรกมันบนแท่นนั่นไงไอ้แท่นที่ว่าฝั่งของขวา
เขย่าหัว
ผีเขย่าหัวอย่าหัวนะครับไม่เป็นไรกองตัดเรามีอยู่ตรงนี้
นะ
กองตัดเรามีอยู่ตรงนี้ไม่เป็นไร
หรอ โปรแกรมตาเกลือไม่โหลดเลย
เออตัดเองเล่นเองครับ
Secure the area. Keep the bombs protected.
เออเล่นเองตัดเองกันเองพอใช่ไหมเอก
ไอ้เหี้ยบริหารเพจตัดจากคลิปเออเล่นทำคลิปคนเดียว
เออเล่นคนเดียวตอนแรกกูบอกจะไลฟ์ไลฟ์ในเพจมึง
เฮ้ย
กูกูก็ไม่ได้ไลฟ์สักทีไม่ได้เล่นเกมเนี่ยทำโปรเจกต์อย่างเดียว
Op four has located a bomb.
อะไร
Be ready for assault.
ลุกไลฟ์เลิฟอะเข้าใจปะ
เฮ้ยเฮ้ยหนึ่งแม็กทวน
หนึ่งแบ็คทวน
ไม่หมด สองทวนสองแม็กสองโดนหายไปแล้ว ไม่โดน ไม่โดนเลยสักนัดอยู่แถวแถวนี้แหละ
ยิงอะไร ยิงโดรนเหรอ
หนึ่งแม็กทวน ช่วยด้วยช่วยด้วย Help
อยู่เนี่ยแหละ
พายมันกล้ามากเลยจริง
โอ้โหเหี้ย
อืมไหน
Enemy drone is coming in for a scan.
ทางนั้นแหละ ทางที่กูตายอ่ะสามตัวอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ๆมันเข้ามาแล้วเว้ย
ของมึง
อยู่ออบเจกต์
เราจะเข้าไปแล้วเหรอ
เนี่ย
ทางจากฝันของเธอ
เฮ้ยซ้ายซ้ายตัว ซ้ายตัว
เตียงตรงนี้
เหี้ย พ่อเป็นไมเคิลเบย์ไอ้สัส
Enemy drone incoming, starting the clock.
อย่างนั้นก็บิด เกือบไปละ
ตาลตาล ใต้บันไดมีตัวนึง
พายมองบันไดไว้แล้วกัน
สองตัวเลยเฮ้ย สองตัวเลยเฮ้ย หลังมือไอ้พายบันไดอะเห็นไหม
แต่มันไม่ตาม
โอ้เหี้ย
Mission failed. All friendlies were eliminated.
กูบอกแล้วว่ากูยิง
โอ้โห
โอ้โหไม่บอกกูเลยว่า
หนึ่งแม็กทวน
bullet storm ลูกซองหรือ bullet storm วะ
เออมึงไปช็อตมันไงเฮีย
กูไม่ได้ช็อตมัน
มันก็ไม่ยอมยิง ไม่ยอมยิงคืน
มึงมาเลย
กูไม่ได้ช็อตมัน
เอาไปคืน
Need to use your drone to locate a bomb.
ตามมึง มาเลย
อ่ะ
ตามมึงมาเลย
เออยากโดน กระบาล
Be advised your drone has located a bomb.
อยากโดนกระสุนชิ่งไหมลูก
Defuse the bomb defuse the bomb
เออ
ไม่เป็นไรเกรงใจ
เออรู้หรือไม่ว่าในสงครามเวียดนามมีเหตุการณ์แบบนี้เยอะจะมีตรงนี้สักที่ตรงนี้ก็ไม่แปลกเออเมื่อไหร่จะมีออเปอเรเตอร์เวียดนามเนาะ
มีคนเวียดนามใช่
เฮ้ย
ไปกระโดดขึ้นไปนั่นแหละกระโดดอีกทีนึงกระโดดกระจุกกระจุกพันเจี๊ยบ โอ้ยครับขัน
Ten seconds before insertion.
ครับขัน บ่อย
Five seconds to go.
ไอ้ตามมาอยู่ที่อะไรนี้
กู เตรียม
You found a bomb.
ปอนพลิก
Make your way to its location and defuse it.
สปอนพิก
สปอนพลิกจุดเกิดพลิก
เฮ้ยกูโดนแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ยังยังยัง
ยังยังใจเย็น
ปักเดียวปักเดียวมึงล้างเลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยปีนเขาอ่ะปีนด้วยกีฬา extreme ชอบอยู่แล้ว
โอ้ย
free free running free running
บอกแล้วอย่าขึ้นอย่าขึ้นไปนะ
วิ่งตัดหน้ากระสุนเอาไป
ไปตรงนั้นมีกำแพงบางเนาะมีกำแพงบาง
เฮ้ยจริงเลยจริงเลยสวย
โอ้ยจะได้ไหมจะได้ไหมจะได้ไหม
อือหือ
มองไปมองไปมองไปดูต่อเดี๋ยวดูให้
ครับ
แสบตา
แม่
อย่า
ระวัง
งนั่งทับรูกูเลย
มันมันมันรู้มันมันรู้แล้วเอาเอา
ระวังปัดโรด้านะมึงอย่าลุกอย่าลุกพายอย่าลุกระวังปัดโรด้านะมึงปัดโรด้าได้นะ
เฮ้ยขวาขวาขวา
ตายไอ้สัตว์ไอ้ตาลไอ้เหี้ย
อะไร
ไม่โดนเลยไอ้เวน
เอาทำไมอ่ะ
โดนโดนไอ้ตาลเต็มๆเลยกูอะแม่งมาเหยียบหน้ากูอยู่ไหนวะ
แต่ในนั้นอะ
หลังเนี้ยหลังเนี้ยหลังเนี้ยหนึ่งตัว
เดี๋ยวมันน่าจะอ้อมเลย
อยู่นี่อยู่นี่นอนอยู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 ่นี่มันยิงปืนกูแล้ว
Drop the defuser.
เราทำไงดีเราจะทำไงกันต่อไปดี
อย่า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 
เข้าแม่งเลยโอ้ย
Friendly, last operator standing.
ออกมาออกมาล่อกูมา
อ๋อ
เนี่ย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 
อ๋อโอเคโอเค
เดอะแบกประจำทีม
จริงหรือเปล่า
ที่กูตายอยู่ฝั่งขวา
กลับ
มันเป็นไรอ่ะ มันเป็นไรอ่ะ
ตกใจ
มีการหลั่นมีการหลั่นเนี่ยเกิดขึ้นว่ะ
แต่กูชอบไปตัวเมื่อกี้ของ เนี่ยตานตานเนี่ย มีฝั่งหนึ่งฝั่งซ้ายมีสองอีกตัวนึง ในเพจอะที่มองเข้าหน้าต่างเมื่อกี้
สายเข้าอีก
โอ้
All friendlies have been eliminated.
วิ่งเปิดออกมาเลย
โอ้
ฟัง
มาเปิดใจออกมาแล้ว
เปิดใจเปิดใจ
ฮัลโหล ฮัลโหล เดี๋ยว
Suspect
ตัดกูเลย
มันไม่ร้อนตูดเมื่อกี้กูเผาตูดไปเยอะ แม่งก็ยังนั่งทำ
มันก็มันก็ต้องทางไปทางนั้น
รูกูอยู่ อีคือสุดใจ
เติมไม้แล้วกัน
ต้องการตัวเจาะใช่ไหม
โอ้โหทุกคนเจาะหมดเลยเหรอตอนนี้ ทำไมทุกคนเจาะหมดเลยอยู่
เจาะ จะจะจะ
แน่แน่จริงเล่นดิ
สักพักแม่งมิ้วมาเงียบกันทุกคนยกเว้นกู
มึงคนเดียวกับกูสองคน
ไม่ไม่เล่นคราวนี้หรอ
ไม่เล่นแล้ว ไม่เห็นกูตะวัดแบบเมื่อกี้ไหมล่ะ
We need to locate a bomb.
เหี้ยหลอนนอนไม่พอเมื่อคืน
เรื่องจริงก็เล่น คราวนี้
เออ อ่า
หลอนนี่ใช่เวลาหมามันเห็นดวงจันทร์ใช่ไหม
ไม่เอา อันนั้นหอน
อ๋อ
ออลิก
โอ๊ย
ออลิก
โอ๊ยเห็นแล้ว
ชั้นบน
Drone has found a bomb.
ใช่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 ห้องห้องเราห้องเราห้องเรา
ห้องห้องที่ไม่มี
ห้องเราไป
ด้วย
เราอะใช่ไหม
เจอละ
ใช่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 
ห้องเราด้วย
ห้องเรา
ห้องของเรา
ห้องของเรา
เออ
ออลิแคป
อะ รอเก็บโดรนอยู่
Insertion in ten seconds.
เจอแล้วเจอแล้ว
Insertion in five seconds.
เจอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวที่อะไร
คาเลซีโร่เอาหน่อยดิ
Proceed to bomb's location and defuse it.
ฟอร์มซีโร่คือฮีโร่อ่ะจาวะ ไม่ใช่กูไปวะ
เอ๋
ใครเล่นฮีโร่วะ
เอ๋สปอร์คิสปอร์คิจะเอ๋
ไอ้พายเหรอ
เฮ้ย
ไอ้อ๋อง
ไม่สปอตเต็ด อ่านำดิ
นะพี่ กูโคตรเกลียดคำนี้เลย
เอ๊ะมันปิดวะตรงนี้มันไม่ตรงนี้มันไม่รู้เว้ย ตรงนี้มันไม่รู้เว้ย
มันรู้มันเห็นกูไอ้ตาลมันแท็กกูไปแล้วตรงเนี้ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย ไออีปลาต่ำมากอ่ะ
ไม่รู้ใช่ลืมลืม
ไอ้อีตาตามมากอ่ะไอ้สัตว์
ปลาปลาต่ำปลาต่ำ
อ๋ออ๋อปลาตามปลาตาม
เล่นนานตัวนี้ไกลไป เนี่ยเข้าเลย เออระวัง เออสวย
Bomb defusion initiated. Protect the defuser.
กล้องไหลแซ่บ
สวย แต่เอาหน่อยเอาหน่อย
เอาหน่อย อีหน่อยมาดูนี่
ใครคืออีหน่อยวะ
กลับแล้ว กลับแล้ว
ที่เราไม่มีใครชื่อหน่อยนะ ในนี้ไม่มีเพื่อน
บอก บอกเอาหน่อย
เรามีเพื่อนชื่อหน่อยที่ไหนวะ
โอ้ย
เออโดนหน่อยเรียบร้อย
เรียบร้อยหน่อยนะ
โดนหน่อยเรา
โอ้ยเหี้ยเอ้ยโดนสปอตจนกูหลอนไอ้สัส
โดนหน่อยนะ โดน โดนหน่อยนะ
โดนส ปอตจนหลอนนี่เองไอ้เหี้ยไม่น่าเลย
Op four eliminated.
ไม่โดนสปอร์ตแต่กูโดนหน่อยอ่ะ
ทุกคนโดนโดนหน่อย
แต่แต่มึงน่าจะไม่หน่อยแล้ว
ไอ้พายโดนเยอะหน่อย
น่าจะโดนไปเยอะ น่าจะโดนไปเยอะ
ไอ้พายคือ
เยอะ
โดนหน่อย
ไม่มีใคร
หน่อยนะ
มึงไม่น่าโดนหน่อยน่าจะโดนเยอะ
ไอ้ไอ้พายคือไม่มีใครยิงใส่เขาเลยเว้ยวิ่งไปตายเลย
โดนหน่อยได้
คือตรงที่ไอ้พายมองไม่มีใครเลยเว้ย
มึงมึงน่ามึงน่าจะเล่นตัวนี้ว่ะพายมึงไม่มึงไม่ควรเล่นตัวเนี้ย
ตาย
มึงน่าจะเล่นพวกไอ้เนี่ยอะไรวะ
ไม่เอาไม่เอา
โล่อะ มอทนีอะ
เพื่อนอยากเล่น ไม่เอาไม่เอาเพื่อนอยากเล่นอะไรก็ให้เขาเล่น
ไม่วิ่งด้วยระเบิด
วันนั้นวันที่ก็ไม่ใช่ว่าไม่เจ็บ
จะเล่นให้ได้โล่เหรอไอ้สัส
มึงได้เล่นโล่อยู่แล้ว
มึงเล่นได้อยู่แล้วพาย
ได้เล่นโล่อยู่แล้วไอ้สัส
มึงได้หลายโลเลยเนี่ย
เจ้าจีโร่อะ
สี่โล่ก็ยังไม่ พอ
We need to locate a bomb.
สามโล่นะหัวล้านยังไม่พอจะเอาสี่โล่ กูก็ยังกล้าเล่นนะไอ้เหี้ย
เหี้ยดี อืมเพลงนี้ไม่น่าเล่นเลย
เล่นอะไรวะพายเล่น
ไปไปอย่าท้ออย่าท้อไอ้เหี้ย
เล่นต่อไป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 
จะท้อเออ ได้
เล่นเล่นไปมึงอ่ะเล่นเล่นไป
โนริ
ห้องแรกห้องแรกห้องแรกเราห้องแรกเรา
มันก็ห้องเดิมนะ
อ่าห้องแรก เข้าตึกอีก
ว้าวเยอะเยอะเยอะ
Drone has located a bomb.
ห้องแรกนี่เข้าตึกอีกต่างหากด้วยนะ
โนริเกตโนริเกตเลยโนชูก้าโนริเกตใช่เปล่า มาไป
กูจะเป็นหนังสือ
โนไวอาก้าโนอุย
เออ
ไหวครับ
Insertion in ten seconds.
โนอากาศเลยนะ
ก่อสร้าง
หนอ
โอ้ย
Five seconds.
นี่ไงเพราะไม่มีเทเชอร์ไม่มีเทเชอร์ที่ทำเหี้ยอะไรกันไม่ได้แล้ว
คน
<laughs> ทำไงเนี่ย
อุ้ย
พายไงสวลีกไง
Proceed to bomb's location and defuse it.
ไอสัตว์เอ้
เราสังเกตแต่มันไม่เรียนท้อเลยนะ
ย
แล้วนั้นไม่เอาแทชเชอร์มาแล้วโอ้โห
แล้วทำไมมึงไม่อยากเอามา
ไม่อยากเล่นทำไมกลัวแล้ววะล่ะฮัลโหลโอ้โห
แพทเชยนะแพทเชย
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไปเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
นั่นมัน
พายโดนแต่ว่าจะโดน เรียบร้อยโดนไปหนึ่งดอก
อ่ะช่วยอ่ะช่วย
ใครยิงวะไอ้พายไอ้อ๋องใช่ไหม
เพื่อนยิงใช่ไหมไอสัตว์
ไอ้อ๋องแน่ เออเออนี่เห็นไหมกำลัง
ว่าพายเขาโกรธว่ะพาย
เฮ้ย
เขาเขาเขาเรียกว่ายิงกระไม่ใช่ยิงกระตุ้น
มีโกรธอ่ะไอ้
ตัวนึงอีกตัวนึงตัวนึงอยู่ อยู่ข้างหน้าเลยอยู่ข้างหน้าเลย
ไอ้มีวีล่าวะ
ไอ้ตานตานอย่าเข้านะมีฟอสนะ มีแถบฟอสไม่แถบฟอสอะมันเพิ่งวางเลยเว้ยมันโผล่หน้าขึ้นมากูยิงหัวมันเลย
ยิงกูไอ้สัตว์ยิงกูไว้เหรอ
ไอ้พายมาพายพาย
โอ้
เรียกนะ
โอ้ยพี่อ๋องดูแรงอะไรแล้วเนี่ย
ตาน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 มาเอาไปหน่อยเดี๋ยวกูขอเข้าไปหน่อย
The defuser is no longer in your possession.
มึงตามกูทันปะล่ะ
The defuser is now
ไอ้เหี้ยอีมึงอย่าเดินข้ามกูสิ
เบากูเหรอพี่อ๋องเบากูเหรอ
ว่าคือดูรอบๆอยู่ไง
Op four last stop standing.
แย่ว่ะพี่อ๋องเบาเพื่อนว่ะไอ้เหี้ย
เบาก็เหี้ยแล้ว
แรงอะไรละ
ฮะ
แรงอะไรละแรงดังละ
ตำ โอ้ โดนทุกอย่างกูโดนทุกอย่างแล้วเบน
แรงอะไรนะ แรงอะไรนะ
Op four neutralized. Successful.
แรงเกิล
กูนะ อ่าทำไมอ่ะมีอะไร
แรงโย
ต่อหน้าต่อตาเลย
อ๋อถามดู
แรงเกิล
มึงอะแรงอะไร
ตัวหลัก
อืม
เดี๋ยวปะล่ะ
อยากเล่นกับกูเหรอ
เออ
ไม่ไม่เอา
แรงเยอะ
มาหน้าปากซอยเจอกูแน่ไอ้สัตว์
เจออะไรครับ
ไม่เล่นแต่หมัดเดียวกูไม่เล่นกับมึงหรอก
ฮะเพราะเจอกูไง
อยากเล่นกับกู อยากเล่นกับกูเหรอ
ไม่ไม่ไม่
มึงอยู่สายซอยพาย